สนับสนุนโดย Nature Gift Coffee ยี่สิบเอ็ด เหล้าทำลายมิตรภาพ ชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม โทรศัพท์มือถือ Infinity
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่คือ The Camp แคมป์สุดขั้ว เออแล้ววันนี้ศิลปินเป็นใครคะพี่เด็ก
ศิลปินนะฮะถ้าหลายๆคนเนี่ยนะฮะโอ้โหเคยเห็นนะต้องคุ้นภาพนี้เลยลากกระเป๋าฮะ
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสเพิ่งลงจากเครื่องบิน ไม่ใช่
อะไรล่ะ
นี่ไงบนทางเดินที่ดูยาวไกล
จะไปค่อยคว้าเอามาที่ใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
ไม่สวัสดี ตัดแถว เรียงตามตำตับไป เรียงตามลำดับเลย
ไม่ เออ และตอนนี้นะครับเรามาตั้งค่ายนะฮะกันอยู่ที่ค่ายลูกเสือสวนสยามนั่นเองทั้งหมดจัดแถว
เราจะให้คุณแบ่งเป็นสองทีมพี่นัทพระแพงแล้วก็พี่กิตอยู่ทีมหนึ่งโอ้พี่แพรวแต๊บแล้วก็พี่เติ้ลอยู่ทีมหนึ่งโอเค
และในฐานนี้ชาวแคมป์จะต้องเจอกับบททดสอบที่จะต้องอมด้วยกันกินด้วยกันตีด้วยกันแล้วก็แตกด้วยกัน <laughs> แค่คิดก็สุดชั่วแล้วอะเฮ้ยสุดขั้วแล้วครับ
นี่เรามาถึงด่านที่ถือได้ว่าเป็นการรวบรวมนะฮะความสามัคคีนะฮะความไม่สามัคคีด้วย
ความแข็งแกร่ง
นะฮะ ความแข็งแกร่งก็มี
ใช่ให้ให้ทีมพี่ต้นเลือก
ให้เขาก่อนก็ได้
อ่าให้เขาก่อนให้เขาก่อน
เราจะบอกนะฮะ
เดี๋ยวเราจะนำห่างเกินไปแล้วมันจะไม่มีกำลังใจเล่น
และในบททดสอบนี้แต่ละหมู่จะต้องผูกขาติดกันจากนั้นก็รีบฝ่าด่านสุดขั้วที่มีตั้งห้าโอ้ยตั้งห้าด่านด้วยกันหมู่ไหนเร็วที่สุดก็ได้เฮแต่ถ้าหมู่ไหนช้าก็ฮากันละทีนี้
อ่ะเดี๋ยวฟังนกหวีดจากเฟิร์นนะฮะหนึ่งสองสาม
โอ้โหหมู่แรกที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงตั้งห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วจริงๆแล้วก็มาถึงด่านแรกที่ชาวแคมป์ทุกคนจะต้องร้อยด้ายเข้าเข็มตาใครดีก็ทำได้แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็แสดงว่า
กระจกตาขุ่นมัวกลัวเป็นต้อโดนเพื่อนล้อว่าเป็นตากุ้งยิง
แล้วหนึ่งเอาแพงแล้วหนึ่ง
ได้คุณกิตได้ฮะเหลือพี่นัทฮะ สายตายังไหวอยู่หรือเปล่าครับพี่นัท
พี่นัท
เข้าอ่ะ
เหลือพี่นัทคนเดียว
สายตาอะไรเห็นมั้ยน่ะ
ผมว่าจะแพ้อยู่ที่เกมนี้เลยนะฮะ
เฮ้ยได้แล้ว
โอเคไม่ได้เราไปฮะ
และในด่านที่สองชาวแคมป์แต่ละคนจะต้องเลือกคีบเมล็ดพันธุ์ธัญพืชคนละอย่างอย่างละห้าเมล็ดโดยแยกใส่ถ้วยส่วนที่เหลือ
อีนี้บังขอนะจ๊ะนายจ๋าพอดีอินนิชั่นทั่วหมดนะจ๊ะนายจ๋า
แยกกันเลยนะฮะ
แม่หมู่นี้ทำเวลาค่อนข้างดีทีเดียวพอคีบเมล็ดแรกแล้วเมล็ดต่อไปก็ไหลมาเทมาเป็นเทน้ำเทท่าโอ้โหยเอาเอามาเรื่อยๆโอ้โหยมาเร็วยิ่งกว่าน้ำท่วมซะอีกโอ้ยเอาโอ้โหยมาอีกแล้วนั่นโอ้โหมาอีกแล้ว และในด่านที่สามนี้ชาวแคมป์จะต้องตั้งกระป๋องน้ำอัดลมทั้งสามด้วยขอบข้างให้ได้โดยการจัดการน้ำที่อยู่ข้างในยังไงก็ได้จะดูดดื่มเลียเทถุย <laughs> ยังไงก็ได้ไม่ว่ากันขอให้ตั้งได้เป็นพอ โอ้โหชาวแคมป์พ่อแผงทุ่มเทกับด่านนี้แบบไม่เลือกวิธีการจริงๆครับทั้งดื่มทั้งบ้วนทิ้งแถมเรอให้แฟนๆ The Camp อีกต่างหากโอ้โหเหม็นเปรี้ยวได้ที่เลยอ่ะ
น้ำยังเยอะกันเกินไปนะฮะ
เออพี่นัทได้แล้ว เออ
หนึ่งสองสามผ่านครับ
หลังจากที่เสียเวลาดูดดื่มกันมาสนานนะครับมาถึงด่านที่สี่ก็ไม่มีอะไรยากแค่ปิดตาตีแตงโมโดยที่คนกลางคอยบอกพิกัดส่วนคนปิดตาก็ตีลูก
เอ้ยอย่างนั้นแหละตีมันเอ้ยตีมัน
ถอยหลังถอยหลัง ขวาขวา ขวาซ้ายหยุด ข้างหน้าขวานิดนึงขวาขวา
หลังจากที่ตีหมอเฮ้ยตีแตงโมแตกไปแล้วนะครับในด่านสุดท้ายชาวแคมป์จะต้องเก็บแอปเปิลทั้งห้าลูกที่อยู่ในตามที่ต่างๆนำมาเรียงเป็นแถวตั้งให้ได้ทั้งห้าลูกด้วยวิธีการใดก็ได้โอเค
แอปเปิลอยู่นี่ครับ แอปเปิลอยู่ข้างบนฮะ
ไหน
หลังจากหลงผิดไปชั่วครู่พอหันกลับมาอ้าวก็เจอแอปเปิลพอดีเลยแม่เก็บกันได้ดีทั้งสามลูกเลยนะโอ้โหเร็วจริงอะแล้วแล้วลูกที่สี่อยู่ที่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอ้าวใครปล่อยให้คิงคองไปเล่นกายกรรมเปียงยางบนนั่นล่ะครับเนี่ยเฮ้ย
อันนี้มันไม่สนุก
ด้วยต้องกินด้วย
ในที่สุดเราก็ได้ลูกที่สี่หลังจากนั้นก็เริ่มเร่งฝีเท้าหาลูกที่ห้าอู้นั่นมันอยู่ในน้ำนี่นา <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวแอปเปิลเข้าฝั่ง <laughs> พยายามอีกนิดนะจ๊ะ
สิบเจ็ดฮะ
โอเค ระวังระวังตกน้ำโอ้
โอเค
เขามีตะเกียบทำเป็นแง่งด้วยเพื่อที่จะได้เกี่ยวมันเข้ามาง่าย
ๆตั้งให้ได้ห้าลูกเลยฮะ โอ้โห
อะไรเนี่ยคนเนี้ย
อาจจะเครียดแค้น
เออ
น้องเฟิร์นนิดๆหน่อยๆนะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามหยุดครับ
เสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยกับหมู่แรกแม่ลุ้นกันปัสสาวะเหนียวเลย <laughs> ไปลุ้นกับหมู่ที่สองกันบ้างดีกว่าเอาสู้ๆ
โอ้เย่
หนึ่งสองสาม
โอ้โหอะไรขนาดนี้
ทีมนี้สามัคคีฮะเมื่อกี้ทีมนี้คุยไว้เยอะด้วยนะฮะ
วันธงชัยคุยไว้เยอะมือสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่ะ
โอ้โห
แป๊บได้แล้ววันธงชัย
ไม่ต่างกับพี่นัทเลยฮะ คุยไว้เยอะ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
แม่ชาวแคมป์วันธงชัยแค่ด่านแรกก็ช้าเป็นเต่าแล้วนะครับแต่เขาฝากบอกมานะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยแค่ลองเชิงแต่ต่อไปเนี่ยเขาจะเอาจริงไม่ได้โม้อืม
ไม่ถึงแขนสั้นขาสั้นด้วย
แม่หมู่ที่สองทักษะในการใช้ตะเกียบนี่มันเทพจริงๆนะครับแป๊บแป๊บคีบแป๊บแป๊บคีบครบโอ้โหสุโค่ยจริงๆ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเร็ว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 ด่านต่อไปตั้งกระป๋องให้เร็วครับ
โอ้โหหมู่นี้ทำเวลาได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยแม่ดูสิแป๊บแป๊บไปกินน้ำและเอ้าหมดป๋อง
ห้ามน้อยไปน้อยไปก็ตั้งไม่ได้นะฮะปล่อยเลยปล่อยมือเลย
พยายามระวังเออแพ้ได้แล้ว
น่าได้แล้วไปหนึ่งสองสาม
ป้าแล้วค่ะ แรง
เออได้แล้ว
ตรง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 นี้ค่ะตรงหน้าเลย
แม่แม่นจริงๆทั้งคนบอกพิกัดทั้งคนตีเรียกได้ว่าต่อให้มีเป็นไรก็ตีไม่พลาดหรอกครับ <laughs> ไปไปมาๆก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วแต่ถ้าทางด้านนี้ยังมีคนแรงเหลืออยู่เอ้าเหลือยังไงไปดู
ไอ้คือไงอ่ะ
ไปเดี๋ยว
ไปตั้งไม่ได้อ่ะไปตั้งไม่ได้ แน่นแน่นแน่นนะเดี๋ยวหลุด
อุปกรณ์สำหรับเก็บแอปเปิลของหมู่นี้ไม่ต้องต่อให้ยืดยาวก็สามารถสอยแอปเปิลเข้ามาถึงฝั่งจนได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีการของหมู่นี้กันบ้างดีกว่าว่าจะตั้งแอปเปิลกันยังไง
ก็ได้นะฮะคิดดีๆนะฮะทีมนู้นเขาใช้ปากกัดนะฮะ
เขาใช้ปากกัดเขาใช้ถีบ
หลังจากที่ลองมามากมายหลายวิธีมันก็ยังไม่ตั้งโดเดสักทีชาวแคมป์แพลวก็เลยปิ๊งไอเดียได้อย่างหนึ่งเป็นอะไรไปดู
เออตะเกียบมีไว้ทำอะไร
<laughs> นับเป็นวิธีที่ชาญฉลาดจริงๆกับการเอาตะเกียบมาเสียบลูกแอปเปิลถ้าเสียบเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปปิ้งต่อเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกชิ้น
สอง
หนึ่งสองสามหยุดนะ
เสร็จเรียบร้อยกับบททดสอบทั้งห้าด่านเดี๋ยวช่วงหน้ามารอลุ้นกับบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ที่บอกได้เลยว่าแสบปากแต่กระดากที่ <laughs> แสบ
All New Isuzu D-Max เทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ดุจรถไฟหัวกระสุนผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะดุจอากาศยาน Isuzu Insight All New Isuzu D-Max ปิกอัพรุ่นใหม่หมดสำหรับคนทั้งโลก
เฮ้ยเฮ้ย ตักชอบรูโดยเฉพาะรูนี้มันดีที่มีรูมันฝรั่งมีรูโรลเลอร์โคสเตอร์มันจริงๆขอแนะนำมันแท่งมินิ
ช่วยส่งใครสักคนหนึ่งมาบอกผมหน่อยนะฮะว่าที่ผมเห็นเนี่ยมันคือลางบอกเหตุล่วงหน้าหรือว่าผมบ้าไปเอง
เมื่อทุกคนตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตใครจะตายใครจะรอดติดตามต่อได้ในสุดยอดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้บ่ายสองสิบห้านาที
ส่งน้องเฟย์มาเอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ ด้วยส่วนผสมของ L-Carnitine Coffee ยี่สิบเอ็ด จาก Nature Gift
อ้าวพี่ ยังดูดบุหรี่อยู่เหรอ นี่ยาเส้นอันตรายน้อยกว่าคือมันไม่มีคนที่ตายเพราะยาเส้นพี่พี่ไปหามาได้เลยคนที่ เออไม่ต้องหาแล้ว
ยาเส้น บุหรี่ซองตายเท่ากัน
The Camp แคมป์สุดขั้วพบกับศิลปินจากค่ายโซนี่แทนคาโตะจุยจุยและหนุ่มน็อตที่จะมาร่วมเป็นชาวแคมป์ตะลุยไปกับฐานสุดขั้วต่างๆ มากมาย รับรองว่ามันสุดขั้วแน่นอน ต้องติดตามดูกันให้ได้ วันเสาร์ห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ
ช่วยส่งใครสักคนหนึ่งมาบอกผมหน่อยนะฮะว่าที่ผมเห็นเนี่ยมันคือลางบอกเหตุล่วงหน้าหรือว่าผมบ้าไปเอง
เมื่อทุกคนตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตใครจะตายใครจะรอดติดตามต่อได้ในสุดยอดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้บ่ายสองสิบห้านาที
Meet and Greet ส่วนตัวกับ K-pop Star เอาใส่ตะกร้า มันสุดเหวี่ยงในไลฟ์คอนเสิร์ต เอาใส่ตะกร้า เหยียบพรมแดงที่งาน film festival ก็เอาใส่ตะกร้าช็อปทุกความมัน จัดหนักทุกความบันเทิง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ มันฝรั่งทอดกรอบตราโรเลอร์โคสเตอร์
เอาละครับตอนนี้เราได้ผู้แพ้ผู้ชนะแล้วนะฮะ
แต่ถึงยังไงถึงผมชนะผมก็ขอถูกลงโทษ
เดียวเลย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ถ้าคุณชนะขึ้นมาจริง
เพื่อนก่อนว่าเขาจะเอาหรือเปล่า
ไม่
ไม่ไม่น่าจะเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนพูดต้องทำไง
แล้วตะกี้เราพูดอะไรออกไปวะ
ใครแพ้ใครชนะดีเจเด
เวลาดีกว่า
เวลา
สิบห้านาที
มีคนมีทีมหนึ่งได้สิบห้านาที
สิบห้านาทีสิบวิ
แล้วอีกทีมหนึ่งล่ะ
สิบห้านาทีหกวินาทีครับและ ฝั่งที่ชนะคือฝั่ง คุณต้นคุณแต้ลงเรือ และบทลงโทษของเราอยู่ในมือเฟิร์นแล้วเอาเปิดผมก่อน
อ้าวมีสองอันเหรอ
มีสองอันนะฮะ อย่างแรกนะฮะของผมอยู่นี่ฮะมันดุกดิกด้วย นี่ มะนาว
แล้วพี่แล้วพี่เดย์เอาไปใส่ไว้ในเสื้อ
เพิ่มความเค็มไง
โอเค
แต่ว่ามันจะธรรมดาไปสำหรับแคมป์แคมป์สุดขั้วของเรา นะฮะเราจะให้ ทีมชนะเนี่ยรับสิ่งนี้ไปฮะ
ว้าว
ฝั่งที่ได้ฝั่งนี้นะฮะคืออันนี้ฮะ มันคือเครื่องปรุงรสฮะง่ายๆฮะปรุงกับมะนาว
พริกกระเทียมมะนาว
พริกกระเทียมมะนาวน้ำปลาซอส
น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มสุกี้
แล้วก็น้ำมะนาวนี่คือกินทั้งลูกนี้เลย
ทั้งลูกนะฮะ
คนชนะจะเป็นคนปรุง
ใช่ คุณต้นอยากปรุงให้ใคร
ปรุงให้คุณณศักดาธรครับ
คุณเลือกเลยคุณเลือกเลยจะเอาลูกไหน
เอาลูกนี้เอาลูกนี้เอาลูกนี้
มือเนี่ยสะอาดไหมเนี่ย
ลูกนี้อ่ะปรุงเลยฮะ
ผมรู้ว่าพี่นัทเนี่ยชอบกินเผ็ดนะ กระเทียมนิดนึงครับกระเทียมนิดนึงครับอันนี้คือการเราสาธิต
น่ากินน่ากินน่ากิน
นี่ฮะคลุกเคล้าด้วยครับ
ซอสพริกด้วยไหมซอสพริก
ครับมันคือเกมมันมีแพ้มีชนะแพ้ก็ต้องทำตามโจทย์ที่เขาสั่งมา
น้ำปลาลงไปเลยตามแง่งของมะนาวอะไร
จริงๆรสชาติมันจะกลมกลืนพี่เคยกินเมี่ยงคำไหมครับ
เรื่องของเมี่ยงคำมาเกี่ยวด้วย
มันมันมีอะไรไหนไหนลองก่อนลอง
เห็นชาวแคมป์ต้อนปรุงให้อย่างเมามันแล้วนะครับแต่หลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศกล้าวแล้วว่าถึงจะชนะก็ขอกินด้วยชาวแคมป์นัดและพระแพงรวมถึงหัวหน้าแคมป์ของเราก็จัดหนักให้ทันทีมีเท่าไหร่โอ้ยใส่ไม่ยั้ง
เมื่อกี้เขาทำพี่ยังไงเขาทำพี่ยังไงเมื่อกี้เขาทำพี่ยังไง
เขาเขาใจดีเขาใจดี
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
ไปแล้ว
อร่อยมากอันนี้อันนี้ของใครของเขานะ
อุ้ยแม่เจ้าช่างเป็นของตอบแทนที่ดูสมน้ำสมเนื้อจริงๆเอาแบบว่าปรุงจริงกินจริงแล้วก็ แตกจริงๆ
ป้อนเลยป้อนเลยยืนคู่คู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อน
หนึ่งสองสาม โอ้โหอยู่เข้าไปอย่างน้ำ
อร่อยไหม
ได้ได้ เอาดันชอบอีก
บทลงโทษอะไรวะเนี่ยเฮ้ยบทลงโทษก็มีแต่ไม่ชอบเนี่ย
ต่อไปดีกว่าพ่อแพงกับพี่แพรวดีกว่า
คนสุดท้ายฮะ
หนึ่งสอง
ทำให้แล้ว
อะไร
เราปรุงพิเศษมาเพื่อนาย
แล้ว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 หลังจากที่ทะลึ่งทำตัวเป็นพระเอกเพื่อนต้องกินด้วย ตอนนี้ถึงเวลากินมะนาวปรุงสำเร็จที่จัดให้แบบเต็มเม็ดโดยชาวแคมป์นัดแล้ว <laughs> อย่าพรวดออกมาอีกนะ
ร้านนายเนี่ยขายแพงๆให้เครื่องปรุงน้อยๆเราให้มาเต็มที่
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่ามาจับตัวผมอย่ามาแตะต้องตัวผมอย่ามาอย่ามายุ่งกับผมเดี๋ยวผมกินเอง กีฬามีแพ้มีชนะแต่ว่าวันนี้ได้คือความสามัคคี
โอ้มันเอาหล่อเราเริ่มที่ซุปก่อนไหมครับเราเริ่มที่ซุปมันก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขอทำใจแป๊บนึง
ปรับปรุงปิดปรับปรุงซิงเกิลล่าสุด
ถ้ากินไปเลยรักเลยอ่ะ
ลื้นขึ้นมาเลยลื้นขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใจเลย
ขึ้นหัวว่ะ
โอเคฮะถือว่าบทลงโทษของเราเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยกับบทลงโทษที่สะใจคนปรุง <laughs> แต่ดันไม่ถูกใจคนชิมซะงั้น <laughs> พักความสุดขั้วแบบปี๊ดปี๊ดกันสักนิด เดี๋ยวไปดูข่าวสารกันสักหน่อยดีกว่า
อะมามาอะมามา
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับสำหรับงาน Seed Awards ครั้งที่ เจ็ด งานประกาศผลรางวัลสุดซี้ดทางดนตรีของคนทั้งประเทศที่คุณคือผู้ตัดสิน ซึ่งศิลปินที่เข้าชิงกันในแต่ละสาขาต่างก็มีดีกรีสูสีกันจริง ๆ ครับ
สวัสดีครับกอล์ฟพิชญาครับ ก็สำหรับ Seed Award ปีนี้นะครับกอล์ฟมีโอกาสได้เข้าชิง สอง รางวัลนะครับ เป็น รางวัลแรกก็คือรางวัลศิลปินชายยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนี้ก็คือรางวัลศิลปินโชว์ยอดเยี่ยมนะครับ ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เข้าชิงนะครับหนึ่งปีที่ทำงานมาเนี่ยก็ตั้งใจมากๆไงก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Sawadika! Hi, I'm Katy Perry, and I'm so excited to be nominated for Seed's Popular International Artist of the Year. Thank you so much.
งานนี้เพื่อนๆ สามารถร่วมโหวตให้กับศิลปินที่ชื่นชอบได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ S ตามด้วยรหัสสาขารางวัล และชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า หรือทางระบบเสียงตอบรับที่เบอร์ ดอกจาน สาม สาม หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ส่วนปีนี้ศิลปินคนไหนจะคว้ารางวัลอะไรไปครองบ้าง ติดตามกันได้ในวันที่ หก มีนาคมนี้ ณ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ติดตามรายละเอียดการรับบัตรเข้างานได้ที่ สี่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับ เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูทีเดียวครับสำหรับค่าย Small Room ที่ผลิตเพลงเอาใจเด็กแนวมาถึง สิบสอง ปี ครบรอบทั้งที Small Room จึงจัดเต็มกับมหกรรมคอนเสิร์ต และกำลังดี สิบสอง ปี Small Room ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ที่ลานการ์เด้นหน้าออฟฟิศเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่เที่ยงวันถึง สี่ ทุ่ม งานนี้เด็กแนวห้ามพลาดนะครับ พี่จีนโชว์เหนือกับไอเดียสุดเจ๋งอีกแล้วครับ กับเจ้าหุ่นแม็กแมนซึ่งเป็นการจับเอาเครื่องแม็กรุ่นเก่าๆ มาชำแหละชิ้นส่วน แล้วประกอบร่างขึ้นเป็นหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าแม็กแมนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เรื่องไอเดียบรรเจิดแบบนี้ต้องยกให้กับประเทศจีนเขาครับ ที่เวลามาอัปเดตอันดับเพลงแล้วกับ Seed Chart Top ยี่สิบ ในสัปดาห์นี้ อันดับที่ ยี่สิบ เพลง ฟ้องจันทร์จากมารตี อันดับที่ สิบเก้า คืนที่ปวดร้าวจาก The Year อันดับที่ สิบแปด สาวเซี่ยงไฮ้จากค็อกเทล อันดับที่ สิบเจ็ด Online on Love จากแชมป์สุภวัตอันดับที่ สิบหกนบัดนาวจากบี้สุกฤษฎิ์อันดับที่ สิบห้า จนวันสุดท้ายจาก Squish Animal อันดับที่ สิบสี่ ณ จุดนี้จากเฟลม เอ เอฟ แปด อันดับที่ สิบสาม ชายกลางจากสแตมอภิวัต featuring สิงโตนำโชค อันดับที่ สิบสอง โสดจากน็อตวรุษอันดับที่ สิบเอ็ด Bad Valentine จากกันนภัทรอันดับที่ สิบ ความพยายามจาก No More Tear อันดับที่ เก้า นาฬิกาจาก Friday อันดับที่ แปด Black Hole จากก๊อฟพิชยะ อันดับที่ เจ็ด ร่มสีเทาจากวัชราวรีพลัส อันดับที่ หก Honey Bee จาก Paradox อันดับที่ ห้า ฉันยังอยู่ทั้งคนจากนัทศักดาธรอันดับที่ สี่ Second Chance จาก Singular อันดับที่ สาม กำกูจาก The Rich Man Toy อันดับที่ สอง บอกไม่หล่อจากเก้าอี้ไม้ อันดับที่ หนึ่ง เพลงคนข้างๆจาก ยี่สิบห้า Hour และสำหรับในฐานนี้สำหรับชาวแคมป์ที่มีปัญหาคับอกคับใจ อยากระบายต้องไปที่ฐานเปิดใจ และวันนี้เนื่องจากชาวแคมป์ของเรามากันเยอะแยะเหลือเกิน ถ้าจะให้เปิดใจกันทั้งหมด สาม วันก็คงเปิดไม่หมดละครับ <laughs> หัวหน้าแคมป์ของเราก็เลยใช้วิธีการเลือกสุ่มชาวแคมป์บางคนมาเปิดใจ ผู้โชคเลือดเฮ้ยผู้โชคดีคนแรกของเราได้แก่ ชาวแคมป์พระแพงนั่นเองครับ
พาไปนอนบ้านเพื่อนก็เป็นบ้านเก่า แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสอง เดินไปชั้นสองแล้วมันจะมีห้องพระอยู่ข้างหน้า แล้วก็เห็นรูปเต็มเหมือนเป็นรูปบรรพบุรุษเต็มไปหมดเลยก็เดินเข้าไปในห้องอะนอนฟูกแล้วกันก็คือว่าปูพื้นนอนกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีไฟสองดวงเป็นห้องเพื่อนกับหน้าห้องพระแล้วก็นั่งคุยโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยไฟไฟห้องห้องห้องเพื่อนเนี่ยจะดับเพราะว่าจะเอาไฟหน้าห้องพระแทนเหมือนไฟสลัวสลัวอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งมีเสียงหมาหอน เราก็คุยโทรศัพท์แล้วก็พูดพูดลั่นมาเลยเฮ้ยหมาหอนว่ะ พอเราพูดคำนี้เสร็จปุ๊บไฟดวงที่อยู่หน้าห้องพระดับ พอพูดโทรศัพท์จบคำนั้นปุ๊บไฟเปิด หมาก็ค่อยๆหอนอีกรอบกลัวจนสะกิดเพื่อนแล้วเพราะมันแบบน่ากลัวมากด้วยความที่หมาหอนไฟดับสลับกับการที่เราพูดอย่างเงี้ยสะกิดเพื่อนชื่อใหม่เฮ้ยใหม่ใหม่อะไรอย่างงี้เราก็แบบ ใหม่ตื่นหน่อยดิใหม่ก็ไม่ตื่น จนไม่ไหวเฮ้ยใหม่ตื่นหน่อยไฟดับว่ะ
เออตอนนี้ไฟดับ
เฮ้ยไฟดับอยู่ๆเป็นเสียง นี่มันบ้านกูกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูแต่เป็นเสียงอีกคนนึงไม่ใช่เสียงเพื่อนหนู ไฟดับแล้วแบบนอนด้วยกันอยู่สองคนน่ะ แล้วมันไม่ใช่เสียงเพื่อนหนูอ่ะไม่ใช่เสียงเพื่อนมามันก็เลยแบบทำยังไงดีบ้าแบบนโมสามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จนเช้าอย่างนั้นไม่ไม่ได้นอนเลยก็เลยมาถามพ่อเขาพ่อเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่เขาบอกว่าเออเนี่ยปล่อยเขาไปเถอะฮะคืออะไรเหรอสิ่งที่ปล่อยเขาไปเถอะก็คือเขาบอกว่าเออปล่อยเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของบ้านเก่าแล้วเขาเป็นคนที่ห่วงบ้านมากแล้วก็ทุกคนแบบที่มา
ใหม่ๆอ่ะ
ที่มานอนเล่นๆหรือมาอะไรเงี้ยก็จะเจอหมด
จบเรื่องเล่าที่ชวนขนลุกตั้งแต่ขนตาไปยังขนกันแล้วนะครับและผู้โชคดีคนต่อไปก็คือ สาวแคมป์ตับนั่นเอง
โอเคต่อไป
แป๊บนึงฮะก็คือมีวันหนึ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดกับที่บ้านแล้วก็เหมือนกับว่าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งก็ไปกับที่บ้านนู่นนี่ก็มีการว่ายน้องว่ายน้ำเล่นน้ำกันตามภาษาเด็กๆอะไรพวกเนี้ย แต่คือแล้วคือเด็กๆผู้ชายอะไรเงี้ยบางทีอยู่ในสระว่ายน้ำอ่ะบางทีปวดฉี่ปวดอะไรบางทีก็จะมักจะปล่อยเลยเพราะว่าห้องน้ำมันชอบอยู่ไกลอ่ะแต่คือวันนั้นอะผมไม่ได้ปวดฉี่ ผมปวดเออปวดเออ
ปวดนี่ปวดอ่ะจีจี้
ปวดจีจี้ผมก็เลยหันซ้ายหันขวาอะไรดูระหว่างเล่นอะไรลูกบอลอะไรเล่นก็คือผมก็ปล่อยเลยผมก็ปล่อยในสระเลย
ปล่อยอะไร
ปล่อยเป็น
ปล่อยจีจี้
จีจี้ออกมายาวเลย ยาวเลย
จีจี้ยาว
คือที่สำคัญคือรู้เลยว่ากินมาดีเพราะว่ามันจมด้วยไม่ลอย
มันหนัก
ใช่แล้วผมก็ไม่บอกใครอยู่พักหนึ่งผมก็ยังเล่นลูกบอลเล่นอะไรเนียนไปเรื่อยเล่น
แล้ว
เล่น
แล้วมันทำไมตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่จมอยู่ตรงพื้นเออข้างล่างนะครับเสร็จปุ๊บผมก็พอแล้วผมก็ขึ้นสระมามาเล่นเสร็จปุ๊บก็จะสะกิดพ่อเออ ในสระเออในสระให้ไปดูพ่อต้องดำลงไปแล้วก็ไปดูว่าแล้วไปดูดขึ้นมาพ่อต้องเป็นคนเป็นคนดูดเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเขาจะรู้เดี๋ยวเขาจะว่ารู้สึกผิดต่อพ่อถึงทุกวันนี้
ถ้าพ่อดูรายการอยู่
พ่อรู้อยู่แล้วพ่อรู้อยู่แล้ว
พ่อรู้อยู่แล้ว
พ่อรู้อยู่แล้วแล้วก็พ่อก็แบบว่าก็ไม่รู้จะทำไงเพราะลูกเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
จบเรื่องเปิดใจแบบสุดขั้วไปแล้วในช่วงหน้าเราจะมาสอนวิธีทำอาหารในแบบตัวใครตัวมัน